อาทิตย์และมีพระจันทร์มันจะ มีพระดวงดาวที่มันเป็นราช มัน ดวงรุมอวกาศ เออ เออนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วโอเค ต้องขอกราบสวัสดีและสวัสดีทุกคนด้วยนะครับว่าเกมมาครับซึ่งไม่ต้องสงสัยนะ ว่ามันมีฮะฮะ ฮะ ฮะปลาสองตัวฮะ ฮะ ทำไมควาย ไม่ต้องสงสัยนั่นทำไมมีปลาสองตัว แล้วก็มีนี่เหล็กนะคือผมไปเสกมาเว้ยแล้วก็คือแบบถ้าผมไม่มีอาหารผมตายหาตายโหงแน่เลย ก็ผมไม่มีอาหารปุ๊บตายหาตายโหงนี่เลย ตายหาตายโหงอ่ะเป็นผีวิญญาณร้าย เดี๋ยวเรามาใส่เลย นี่คิดก็ เวลาใส่เสร็จมันก็อย่างนี้นะหายใจไม่ออกตายโหงตายหาไปเลย ซึ่งวันนี้เราก็ลงถ้ำกันนะครับเพิ่ม เราก็มันจะลงถ้ำกันนะ นี่ก็มันจะลงถ้ำเหมือนกันนะจากยี่ปีที่แล้วที่ผมได้ลงถ้ำไปแล้วก็ก็เพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะ แล้วนี้ ผมก็มาลงมา ไหนนะ ซึ่งการลงในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแป๊บๆแต่ผมลืมทอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลงไปเอาทอดก่อนนะครับทอดอยู่กล่องนี้แม่ แล้วก็มี แล้วก็บล็อกหินไว้แหละ ไว้บล็อก บล็อกกัน เอาบล็อกเวลาไม่มีอาวุธเอาบล็อกหินตีหน้าฟาดหน้า คือทุกคนตอนที่ผมไปไปไป ไปเสกมาเลยคือแบบมี Enderman เต็มเลย แบบมี Enderman เต็มไปหมดเลย มี Enderman เต็มไปหมดเลยนะตอนที่ผม เข้าแล้วก็เสกของ เสียงของนั้นมันมีเสียงเชี่ยอะไรไม่รู้นะ แล้วซึ่งเสียงนั้นมันก็หลอนๆใช่หลอนๆ อืมบะบงมึง ซึ่งวันนี้เราก็จะขุดตรงนี้นะฮะ ผมจะไม่ไป ถ้าพระจันทร์มันยังมีอยู่แล้วใคร ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขุดเหมืองของผมนะ ที่ขุดเหมืองนะ แต่ประตูก็ต้องมา เราจะเอาประตูทำไมเนี่ยเมื่อเรามีตรงนั้นอยู่แหละอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตไปเอาประตูก่อน อันนี้เห็นแล้วประตู โจุ๊บจุ๊บโอ้ไม่ขึ้นอีก ตัวเทพก็ไม่ได้ เฮ้ยสาลายกล้วยเดี๋ยว เฮ้ยสาลายกล้วยไปได้หมด ปลูกไว้ อย่าให้หายค่ะ เป็นอาหารช่วงวิกฤตการณ์ การที่กดกดติการ ผมรู้ว่ามาครับภาพมันอาจจะอุบาท แต่ทุกคนก็ต้องทนทนไปก่อนนะ แต่ก่อนอื่นไปค้าบันไดก่อน เฮ้ยแต่เรามีอยู่แล้วนี่หว่าสองอัน ไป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 เอาบันไปเอาบันได ก๊อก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 เปิดประตูเปิดออกดูเจออะไร จะเพิ่มไง เออบันไดสองอันนี่ไงพอดีเลย โอเคไป let's go รู้ว่าอาหารมาจะเยอะแต่มันกินทีละ ครึ่งอันน่ะมันกิน มันได้น้อย จริงๆเรากินสามแปด สามแปดเก้าแปดห้าสิบหกเก้าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้าน หนึ่งละ หนึ่งบล็อกประมาณ แต่ไม่ก็เป็นไร เก็บโอเค เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ก็ได้ โอเค โอเคเราลงถ้ำขุนหลวง เดี๋ยวมันต้องการไม้ก่อน อะไรเนี่ยไม้ ตึงน้ำไม้ โอเค มาจะทำตัวคราฟดิ เออไม่ใช่เฮ้ยมันไม่พอวะ ตัวคราฟ ตัวครับ โอเค จะทำอะไรวะเมื่อกี้ มันจะมีไหม ใครบอกมึงเข้ามานี่นี่ นี่เออขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเนื้อวัวเสียบ โอเค สต็อปอยู่ปะวะถ้าสต็อปนี่ฝันร้ายเลยนะ จะ ถ้าไม่ได้สต็อปฝันร้ายของชาว ถ่าย YouTube เลยนะ ต้องรีบลงไปละ อยู่ไม่ได้อีกต่อไป ตรงนี้ตรงนี้ เอา เจออะไรลักหนาเนี่ย เจอ เสียงกวนเต็มหน้าบ้านเลย กลับคืนด้วยแอมจีไปไหนวะ อืมอืมอืม นี่ได้แร่มาเลยได้แร่ทองแดงมาเต็มๆเลยนี่เห็นไหม นี่ นี่ ที่ของผมนะ อะไรเนี่ย ไม่เจอเลยวะ ไม่เจอหิน เข้าไป อะไรวะมึงเนี่ยกูไม่เจอหินทำปกติ ไม่เจอหินปกติธรรมดาบ้างเลย เชื่อมันทุกคน เดี๋ยวจะขุดไปอีกหน่อยเดี๋ยวมันเจอน้ำนี่ เดี๋ยวเรากดคืนดีกว่า เดี๋ยวเราไป ที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวเราขุดตรงนี้กันดีกว่า เนี่ยประมาณหินพอดีแบบเนี้ย แต่หินไม่เยอะ ไปพังเลย เสียงแล้วอะ ไม่ค่อยหยุดความพิเรน แตก คำยังวะ กูคำแล้ว โหต้องรอไปก่อน นะโมนะโมจริงจริงนะโมนะโมจริงจริง ที่ไหนตุนอาหารไว้เยอะ ถ้าไม่เยอะนี่ตายหู เกลียด กว่าทำไมว่ามีดาบเหล็กอยู่ What's up, bro, guy? เราฮัลโหล ขอบคุณมากครับ โอ้ เงี้ยเงี้ย ตัวอะไร อ๋อลูกยังมันชิปเปอร์น้องนมมันจะสับคอตัว เยอะอวัยวะใหญ่โตยาวเป็นกิโล ขับสติ๊กมาก่อน ที่ขุดออกมาดิ ฟาร์มยาวๆเลย ไปแล้วไปอยู่แล้ว กูไปแล้วจ้า กูไปแล้วมึงอย่ายิงนะชิสกิลตัน มึงอย่า อย่าไอ้ฮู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 ้ไปรีบไปโดนดีกว่า นอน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 ดิวะ เชี่ยอะไรไม่ไรอยู่บนหลังคาวะ โอเคไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว มาดีครับตอนเช้าแล้วครับตายกันให้หมดเลย ยกเป็น จะ นี่นะมาดิมาดิมาดิ นี่อยู่เนี่ยนะ โคตรเทพเลยไม่น่านี่ โอ้โอ้ตายตายตายอะไร อะไรอะไรอะไร อืม มึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามานะอืม อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะเฮ้อดีเหลือเกิน ที่รู้ที่รับมือถ้าไม่รู้ที่รับมือมันตายหาแต่หัวมันนะมึงอะ creeper ไอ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 เชี่ยไม่นุ่มนิ่ม ใครว่ามันนุ่มนิ่ม พระเจ้า มันแข็งอย่างกระหินเด้อ มันแข็งอย่างกระหินนะ หันหันไปเจอ creeper ไม่มี เออเดี๋ยวปลูกอ้อยดีกว่า เอาอะไรอะไร อันนี้อ่ะ ปลูกไม่ได้ทำไม สวัสดีครับ โหลครับเจ้าน้องทะเลครับสวัสดีครับ นี่นี่ ลงมาจัดการแล้วเลยย่า เจ้า นี่นี่ไปซะ ทุ่งทะเลทุ่งทะเลไปไปไป โอ้แต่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  เงินกินเงิน วัดชูไม่ต้องเทียนมันมันตายของเจ้า มึงนะมึงฉันไม่อยากแกไม่อยู่รอด เฮ้ยแต่นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ ตัดมาดูดิ ไม่มีอะไร มันว่างเปล่า ว่างเปล่า ว่างเปล่า นี่โอเคลาปลา ลาปลาไทยต่อ กินก่อน กินกินกินอะไร ตัวเราเข้าบ้านปะวะเปิดประตูบ้านทิ้งอย่างนี้ เป็นลักษณะไม่มีอะไรเข้าบ้านนะ ไม้อะไม้ไม้ มองของเพิ่มก่อน แล้วกล่องมันค้าไง ไป อิโตอิโตฟิสสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ไม่ตกโว้ย เอาเอาเผือวาง ไม่จะร้องทำไม ครับนกเอ๋ย เมื่อทางนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็วางปุ๋ยกัน มันจะ เอาได้ไหมวะ อะไรดีคิดได้ดิ ได้คิดได้ I want to get game. โอเค เมื่อกี้เสียงขาดไป โอเคต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ E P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  ห้า P ห้า E P ห้า ห้านะคะชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะ มันจะไม่ได้ไปขึ้นใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบุยบุย โอเคไปปิดคลิปเพื่อนวันดีกว่า บุยบุยนะครับ บุยบุยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ถ้าไม่กดไลค์ผมจะส่งพี่โตไปบ้านคุณนะ นะฝากกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย